สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา กลับมาในช่วงนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปที่กลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่นี่เขาผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะโอ้โหเขาบอกว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเนี่ยคือความหอม ความหวาน ความอร่อย และที่สำคัญพร้อมที่จะเป็นสินค้า จี ไอ ในอนาคตด้วยนะคะ ซึ่งผลผลิตมะม่วงได้คุณภาพดี เป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ เราไปติดตามเรื่องราวของกลุ่มแปลงใหญ่กลุ่มนี้กันค่ะ
กลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี มีสมาชิกจำนวน ยี่สิบสอง ราย พื้นที่การเพาะปลูกจำนวน สามร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่ มีการรวบรวมผลผลิตและต่อรองราคากับตลาดได้เป็นอย่างดี ซึ่งมะม่วงหนองวัวซอ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือหอม หวาน อร่อย และพร้อมเป็นสินค้า จี ไอ ในอนาคต
ผลดีของการรวมกลุ่มก็คือมันผลผลิตมันเพียงพอต่อความต้องการของบริษัทที่รับซื้อส่งออก สมมติว่าต้องการ สิบ ตันเนี่ยครับแล้วก็สามารถรวบรวมจากสมาชิกให้มันออเดอร์พอเพียงต่อความต้องการของบริษัท สมมติว่าเรานี้ต้องการ ห้า ตันหรือ สิบ ตันเนี่ยถ้าคนเดียวอาจจะมีแค่ สอง ตัน อันนี้เรารวมกันหลายๆคนเนี่ยปริมาณผลผลิตมันเยอะ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ไปได้ที่อำเภอหนองวัวซอมีของดีเยอะมากนะครับมะม่วงน้ำไม้สีทองนะครับ เป็นมะม่วงที่รสชาติ หอมหวานอร่อย แล้วก็ มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดนะครับ เป็นน้ำตก นะครับ เป็นแหล่งทางพุทธศาสนานี้เราเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับ ก็ขอเชิญชวนท่านมาเที่ยวที่อำเภอหนองวัวซอของเราครับ
ในการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่มีการบริหารจัดการในแปลงมากยิ่งขึ้น ซึ่งมีสำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอ คอยมาเป็นพี่เลี้ยง ดูแลและสนับสนุนองค์ความรู้ในการสร้างผลผลิต รวมไปถึงการตลาด ซึ่งปัจจุบันได้มีการปรับเปลี่ยนมาปลูกมะม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้สีทองเป็นหลัก เนื่องจากว่าพื้นที่หนองวัวซอ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำให้ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดี เป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ
แนวทางในอนาคตต่อไปเราตั้งใจว่าจะทำให้คนปลูกมะม่วงบริเวณนี้ เป็นแปลงใหญ่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือขณะนี้กำลังประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจะผลักดันให้เป็นมะม่วง จี ไอ ของจังหวัดอุดรธานีบริเวณนี้ที่จะแตกต่างจาก สินค้าตัวที่จะเป็น จี ไอ ที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือ จะอยู่ในบริเวณหุบเขา ซึ่ง ระบบน้ำจะไม่เหมือนกับที่อื่น ตรงนี้จะอาศัยน้ำใต้ดินค่อนข้างเยอะ นะครับ จะไม่ได้จะไม่ค่อยได้ให้ น้ำในระบบบนดินตามปกติเหมือนพื้นที่อื่น แล้วก็คุณสมบัติของผลผลิตก็คือ มะม่วงตรงนี้จะออกหวานอมเปรี้ยวนิดนึง ซึ่งจะเป็นความต้องการของต่างประเทศ ตัวนี้ทำให้เราผลิตและส่งขายต่างประเทศได้ดีพอสมควรนะครับ
ก่อนจากกันวันนี้นะคะมีสินค้าทางการเกษตรมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะซึ่งมาจากวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกกาแฟอาราบิก้าอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะที่นี่เป็นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านะคะที่ปลูกทางภาคตะวันออกเมล็ดกาแฟอาราบิก้า
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพเกรด เอ กาแฟเนี่ยไม่ติดรสชาติเปรี้ยวนะคะมีความหอมละมุนแล้วก็ทานง่ายค่ะ
นอกจากนี้นะคะทางกลุ่มเนี่ยเขาก็ยังมีการแปรรูปนะคะ ที่เขาเรียกว่าสินค้าที่ทำมาจากกาแฟอีกหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นชาดอกกาแฟนะคะ สบู่สครับผสมกากกาแฟอาราบิก้า สบู่เหลวกาแฟหรือว่าจะเป็นแชมพูสระผมมีให้เลือกนะคะมากมายไปหมดเลย
โอ้โห นะใครที่เป็นคอกาแฟห้ามพลาดนะคะสั่งซื้อสั่งจองกันได้ค่ะที่ศูนย์เรียนรู้และโรงคั่วกาแฟอาราบิก้าอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าร้านกาแฟสดนะคะรือในคอฟฟี่หน้าที่ว่าการอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้เลย ศูนย์ หก สาม สอง สี่ เจ็ด สี่ สี่ ห้า ห้า ค่ะ
ค่ะช่วยกันสนับสนุนนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆจากเกษตรกรไทยค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงเช้าทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ขอบคุณท่านนายกนะครับที่กรุณาให้กำลังใจกับกระทรวงพาณิชย์ ความจริงการส่งออกตัวเลขก็ดีขึ้นเป็นลำดับจริงๆนะครับเพราะว่าล่าสุดตัวเลขการส่งออกก็พุ่งสูงขึ้นมา ถึง สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเอ็ดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เฉพาะเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็ตัวเลขการค้าชายแดนและตัวเลขการค้า ผ่านแดนก็เพิ่มสูงขึ้นมามากเฉพาะเดือนพฤษภาคมเปรียบเทียบกับเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ยบวกขึ้นมาถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าขณะนี้การส่งออก ได้กลายเป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อน จี ดี พี ของประเทศแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ก็จะพยายามจับมือกับภาคเอกชน นะครับภายใต้นโยบายของรัฐบาลในการที่จะดำเนินการเร่งรัดทำรายได้เข้าประเทศต่อไปตอนนี้เตรียมการไว้หลายเรื่องครับโดยเฉพาะในเรื่องของการ บุกตลาดใหม่ๆแม้จะมีข้อจำกัดในเรื่องการเดินทางแต่เราก็ปรับเป็นรูปแบบออนไลน์รูปแบบไฮบริดนะครับแล้วก็ตลาดใหม่ๆที่เตรียมไว้ก็ยกตัวอย่างเช่น ตลาดรัสเซียหรือกลุ่มประเทศรัสเซีย